สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อน Diewzy ด้วยครับ ก็คลิปนี้เนี่ยให้ Diewzy เลยครับ ก็เห็นว่ากำลังจะเดินทางนะครับ ก็ ให้เดินทางโดย อย่างที่เขาบอกกันให้เดินทางโดยสวัสดิภาพมันเป็นคำพูดที่ดูสวยหรูนะเอาว่าให้เดินทางปลอดภัยแล้วกัน ก็ ตอนนี้ก็ที่นี่ก็มืดนะ แต่ว่าที่เห็นเมื่อกี้อยู่ก็ กลางวันเลยอะ่ะ นี่เราอยู่กันคนละซีกโลกเลยนะ ก็ คิดถึงเหมือนกัน ไม่ได้เจอกันนาน แต่ว่าเราก็เคยเจอกันโอ้เยอะพอสมควรนะ ก็จะเดินทางก็ ตกรถตกเรือไม่ใช่ตกรถตกเรือสิ ตกเครื่องบินว่าอย่างงั้นโอ้โห น่าสงสารนั่งรอตั้ง3 ชั่วโมงเนี่ย ยังไงก็ เดินทางโดย ให้อย่างปลอดภัยทุย ยังปลอดภัยแล้วกันครับ ก็อะไรที่ตั้งใจอะไรที่หวังไว้คาดหวังไว้ยังไงก็ขอให้มันประสบความสำเร็จที่จะทำนะ ก็สู้ๆยังไงก็เป็นกำลังใจให้ อยู่ตรงนี้ ก็คิดถึงแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นใครอะ Answer ใครอีกอะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใน Camfrog อะไรเงี้ยนะยังไงเดี๋ยวเราติดต่อกันได้อยู่แล้วแน่นอนครับ Camfrog Socialcam Facebook Skype มีอะไรอีกอะโอ้โหมันมีสังคมออนไลน์นะไม่ต้องกลัวยังไงก็เดินทางปลอดภัยแล้วกัน ก็เมื่อกี้ตอนแรกหวังอยู่เฮ้ย เห็นคลิปมานึกว่าจะแบบว่ามาร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้มาอวดอะไรไม่เข้าใจยังไง ก็โอเคเข้าใจได้อัปเดตสถานการณ์ก็ ยังไงก็ คิดถึงครับไว้ เราคงได้เจอกันใหม่ บ๊ายบายเดินทางปลอดภัย ถึง